ตรงนี้เหรอเจ้าคะ
ใช่ เธอไปยืนตรงนั้นแหละ ไม่ต้องกลัวนะ
คือ ดิฉันขอค่ากาแฟให้นายท่านหน่อย จะได้ไหมเจ้าคะ และอย่าลืม ติดตามผลงานการแปลด้วยนะเจ้าคะ
Good day. Wake up. Today's gonna be a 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 good day.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
ชีวิตพลิกผันเมื่อฉันได้พบเธอ สอนรักให้ทาสสาว
มีอะไรให้ดิฉันช่วยหรือเปล่าเจ้าคะ ดิฉันอยากจะทำตัวให้มีประโยชน์กับนายท่านให้มากที่สุดเจ้าค่ะ ได้ออกไปข้างนอกมันอาจจะสนุกอยู่บ้าง แต่การอยู่บ้านคนเดียวก็รู้สึกผ่อนคลายอยู่เหมือนกันนะเจ้าคะ ซินบี้ จะไปไหนกันดีล่ะคะ ไปในป่านะ เจ้าค่ะ ดิฉันจะตามไปด้วยนะเจ้าคะ ไม่ว่าที่ไหน ถ้าได้อยู่กับนายท่าน ดิฉันก็มีความสุขที่สุดเลยล่ะเจ้าค่ะ ป่านี้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะ มีทั้งพืชพันธุ์ สมุนไพร และมีผลไม้ที่หาเก็บกินได้เต็มไปทั่วทั้งป่า ถึงจะมีพวกสัตว์ป่าอันตรายอยู่บ้าง แต่ถ้าเราไม่เดินเข้าไปลึกจนเกินไปก็คงมีอะไรที่น่าเป็นห่วง งั้นเราไปเดินเล่นกันในป่ากันดีกว่านะ ดิฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะเจ้าคะว่าจะมีสถานที่แบบนี้อยู่ในเมืองนี้ด้วย งั้นดิฉันขอเดินไปด้วยนะเจ้าคะ ที่นี่มีพวกแมลงเยอะไปหมดเลย อาจจะมีซากอะไรบางอย่างอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะ ดิฉันไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะได้มาเล่นแบบอิสระแบบนี้ ได้มองต้นไม้ไปรอบๆ เดี๋ยวพวกแมลงและก็อย่างอื่นอีกมากมาย ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าดิฉันจะได้เดินชมต้นไม้ในที่เงียบๆแบบนี้ ลมพัดเย็นสบายดีจัง สายลมของที่นี่ต่างไปจากในเมืองมากเลยนะเจ้าคะ ดูเหมือนว่าอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้วล่ะ เอาละสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เจ้าคะ งั้นกลับกันเลยไหมเจ้าคะ เออเออฮะ เมื่อกี้นี่มัน มีอะไรหรือเปล่าเจ้าคะ เออ รอหรอกซินวี่ กลับบ้านเรากันเถอะ <laughs> ไม่ว่าเมื่อกี้แกเป็นใคร จะได้ตามมาอีก อย่าหาว่าฉันไม่เตือนเชียว ซินวี่ฉันจะปกป้องเอง พอนึกถึงนายท่านทีไร ดิฉันก็รู้สึกมีความสุขขึ้นมาแบบบอกไม่ถูกเลยล่ะเจ้าค่ะ ถึงจะเจ็บปวดอยู่บ้าง แต่ดิฉันก็มีความสุขเจ้าค่ะ นี่ก็ใกล้จะค่ำแล้ว ฉันว่าฉันควรเตรียมตัวเข้านอนได้แล้วล่ะ งั้นเราเข้านอนกันเถอะนะเจ้าค่ะ วันนี้ได้ออกไปเที่ยวข้างนอกกับนายท่าน ดิฉันมีความสุขที่สุดเลยค่ะ ได้เดินท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ แล้วก็หญ้าที่เขียวขจี มันทำให้ดิฉันรู้สึกดีมากเลยล่ะเจ้าค่ะ ราตรีสวัสดิ์เจ้าค่ะ นายท่าน อรุณสวัสดิ์เจ้าค่ะ นายท่าน ซินวี่ไปข้างนอกกัน จะไปไหนกันดีล่ะคะ เข้าเมืองนะ เจ้าค่ะ ดิฉันจะตามไปด้วยนะเจ้าค่ะ ไม่ว่าจะที่ไหน ถ้าได้อยู่กับนายท่าน ดิฉันก็มีความสุขที่สุดเลยล่ะเจ้าค่ะ มาถึงตัวเมืองแล้ว ว่าแต่จะไปไหนดีนะ เข้าร้านเสื้อผ้าแล้วกัน ฉันเดินเข้ามาในร้านเสื้อผ้าในตอนนี้ อ้าว ยินดีต้อนรับค่ะ สามารถเดินดูโปรดเดินดูรอบๆได้เลยนะคะ เสื้อพวกนี้ราคาเท่าไหร่กันนะ เลือกเป็นชุดเดรสตัวนี้น่าจะดี ชุดนี้คล้ายกับชุดตัวที่ฉันใส่อยู่เลยเจ้าค่ะ นะ มีริบบิ้นด้วย น่ารักจัง จะซื้อตัวนี้ให้ดิฉันจริงๆเหรอเจ้าคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอกาสหน้าสามารถเชิญเข้ามาใหม่ได้นะคะ เรากลับมาที่น้ำพุใจกลางเมืองกันก่อนดีกว่านะ ฉันมาถึงตลาดที่มีของหลากหลายให้เลือกซื้อ ตั้งแต่อาหารสดไปจนถึงผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป ปกติแล้วฉันมักจะเลือกซื้อของที่อยู่ใกล้ๆทางเข้าตลาดอยู่เสมอ แต่ ดูเหมือนว่าซินวี่จะเพลิดเพลินไปกับการได้เห็นสิ่งแปลกตาแปลกใจที่เธอไม่เคยพบเจอมาก่อน เอ๊ะ ในเมืองนี้มีตลาดแบบนี้ด้วยเหรอเจ้าคะ คนเยอะจัง ดูเหมือนจะมีของมากมายให้เลือกซื้อได้ตลอดทั้งวันเลยนะเจ้าคะ สตรอเบอรี่เยอะแยะไปหมดเลย เป็นผลไม้ที่น่ากิน กับอะไรก็อร่อยไปหมด พอพูดแล้วก็คิดถึงสตรอเบอรี่ที่อยู่บนเค้กทันทีเลยเจ้าค่ะ อ่ะส้มหล่น เฮ้บ ไปวางไว้ที่เดิมดีกว่านะเจ้าค่ะ งั้นมาที่นี้เราหาอะไรกินรองท้องกันก่อน ที่ร้านกาแฟก็แล้วกัน ยินดีต้อนรับค่ะสองที่ใช่ไหมคะ อืม เอ๊ะ จะไม่เป็นไรหรอเจ้าคะ เอ็มขอบพระคุณสำหรับอาหารมื้อนี้เจ้าค่ะ เอาละ จะสั่งอะไรดีนะ พายแอปเปิ้ล ก็แล้วกัน สักพักอาหารที่ฉันสั่งก็มาถึง พายแอปเปิ้ลหรอเจ้าคะ มันดูแวววาววับวิบวับน่าทานมากเลยเจ้าค่ะนายท่าน เยอะขนาดนี้ถ้าทานไม่หมดคงเสียดายแย่เลย แต่ก็ ขอบพระคุณสำหรับอาหารมื้อนี้เจ้าค่ะ อ้าม อืม อืม หวานจัง แอปเปิลที่เอามาปรุงสุกและมีรสสัมผัสแบบนี้นี่เอง แอปเปิลปรุงสุกเนี่ย รสชาติมันต่างไปจากเดิมมากเลยเจ้าค่ะ มันอร่อยมากๆเลยล่ะเจ้าค่ะ รู้สึกเหมือนว่าซินวิจะดูร่าเริงมากกว่าปกติ ในเวลาที่เธอได้กินของหวานนะ ขอบพระคุณสำหรับอาหารมื้อนี้เจ้าค่ะ มันอร่อยมากๆเลยล่ะเจ้าค่ะ นายท่านเจ้าค่ะ มันอร่อยมากๆเลยล่ะเจ้าค่ะ งั้นเรากลับมาที่น้ำพุใจกลางเมืองก่อนดีกว่านะ ถึงแม้ เอ๊ะ นายท่านเจ้าคะ มีอะไรเหรอ ถึงแม้ว่าคนแถวนี้จะเดินพลุ่งพล่านไปเต็มไปหมด แต่ขอแค่มีนายท่านอยู่เคียงข้าง เท่านี้ก็ทำให้ดิฉันอบอุ่นมากแล้วล่ะเจ้าค่ะ บางทีในเมืองนี้ก็ทำให้รู้สึกได้ถึงบรรยากาศแปลกๆนายท่านรู้สึกแบบนั้นไหมเจ้าคะ มีอาคารอยู่ตั้งหลายหลัง แต่บนถนนผู้คนต่างพากันค่อยๆเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ไม่เร่งรีบเหมือนในเมืองอื่นๆ บางทีก็ทำให้รู้สึกเหมือนเวลาของที่นี่ดูช้าลงไปหมด ตะวันใกล้ลับขอบฟ้าแล้ว เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะ เจ้าคะ งั้นกลับกันเลยไหมเจ้าคะ หิวน้ำหรือเปล่าเจ้าคะนายท่าน จะให้ดิฉันเอาเครื่องดื่มมาให้ไหมเจ้าคะ ไม่ละ นี่ก็ใกล้จะค่ำแล้ว ฉันว่าฉันควรที่จะเตรียมตัวเข้านอนได้แล้วล่ะ งั้นเข้านอนกันเถอะเจ้าค่ะ ของหวานที่คาเฟ่วันนี้อร่อยไปเลยนะเจ้าคะ ถ้านายท่านไม่ว่าอะไร ดิฉันอยากไปที่นั่นกับนายท่านอีกสักครั้งจัง ราตรีสวัสดิ์เจ้าค่ะนายท่าน อรุณสวัสดิ์เจ้าค่ะนายท่าน ดิฉันมีความสุขมากเลยนะเจ้าคะ ถ้าดิฉันอยู่กับนายท่านแล้ว การนึกถึงอดีตสำหรับดิฉันมันก็ไม่เจ็บปวดอีกต่อไปแล้วล่ะเจ้าค่ะ ไปข้างนอกกันซินวี่ จะไปไหนกันดีล่ะเจ้าคะ เข้าเมือง เจ้าค่ะ ดิฉันจะตามไปด้วยนะเจ้าค่ะ ไม่ว่าที่ไหน ถ้าได้อยู่กับนายท่าน ดิฉันก็มีความสุขที่สุดเลยล่ะเจ้าค่ะ มาถึงตัวเมืองแล้ว ว่าแต่จะไปไหนดีล่ะ ฉันเข้ามาในร้านขายเสื้อผ้าอีกครั้ง ยินดีต้อนรับค่ะ สามารถเดินดูรอบๆได้เลยนะคะ วันนี้ ซื้อเจ้านี่แล้วกันนะ One Piece Dress ตัวนี้น่ารักจังเลยนะคะ ดูแล้วมันดูเท่และก็ดูเรียบง่ายมากเลยเจ้าค่ะ จะซื้อตัวนี้ให้ฉันจริงๆเหรอเจ้าคะ ขอบคุณมากเลยเจ้าค่ะ ไม่ว่าที่ไหนการได้ไปอยู่กับนายท่านนั้นมีความสุขที่สุดเลย โอกาสหน้าอย่าลืมมาดูที่ร้านได้อีกนะคะ งั้นเรากลับมาที่น้ำพุใจกลางเมืองนี่กันก่อนดีกว่านะ ถึงว่านี่จะยังไม่เที่ยงเลย งั้นเข้าไปหาอะไรกินกันดีกว่า ยินดีต้อนรับค่ะ สั่งที่ใช่ไหมคะ ใช่ เอ๊ะ จะไม่เป็นไรหรอเจ้าคะ ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้เจ้าค่ะ งั้นก็ แพนเค้กแล้วกันนะ สักพักอาหารที่ฉันสั่งก็มาถึง แพนเค้กที่หนูน่าอร่อยจังเลยนะเจ้าคะ งั้นจะทานแล้วนะเจ้าคะ น้ำเชื่อมนี่กลิ่นหอมจังเลยนะเจ้าคะ มันนุ่มและอร่อยจัง รู้สึกว่าซินวี่จะดูร่าเริงมากกว่าปกติ ในเวลาที่เธอได้กินของหวาน ขอบพระคุณสำหรับอาหารมื้อนี้เจ้าค่ะ มันอร่อยมากๆเลยล่ะเจ้าค่ะ นายท่านเจ้าคะ มันอร่อยมากๆเลยล่ะเจ้าค่ะ งั้นเรากลับมาที่น้ำพุใจกลางเมืองกันก่อนดีกว่านะ โลกใบนี้ที่แสนจะกว้างใหญ่ ผู้คนมากมายแต่ก็มีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันไป ชีวิตของดิฉันก่อนที่จะได้มาพบกับนายท่านมันแสนจะลำบากเอามากๆเลยล่ะเจ้าค่ะ อย่างที่รู้ๆอยู่แก่ใจ แต่ถึงตอนนี้ดิฉันกลับไม่ได้รู้สึกถึงเรื่องเหล่านั้นแล้วล่ะเจ้าค่ะ เอาละสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เจ้าคะ จะกลับกันเลยไหมเจ้าคะ นี่ชงชาแล้วกันนะ ชา ได้ค่ะเจ้าค่ะ ค่ะ ได้เจ้าค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปเตรียมชาให้นายท่านนะเจ้าค่ะ หลังจากนั้นซินวี่ก็กลับมาแล้วจากห้องครัวหลังจากที่เธอนั้นไปชงชามา2แก้ว ขอบคุณที่รอนะคะ งั้นก็ มาสนุกกันเถอะค่ะ ชานี้รสชาติดีมากเลยนะคะ